พี่ม่อนมีพี่ๆถาม เลี้ยงแมวเปรตๆเหมือนพี่ม่อนกับโกโก้ต้องใช้อะไรบ้าง ไป เดี๋ยวพาไปดู นี่เลยครับ มีอะไรบ้างพี่ม่อนไป ชี้หน่อยไป มีอาหารคานิว่าถุง 10 กิโล แล้วก็มีแคสตี้ 20 ลิตร อ่ะ ต่อกันเลย แล้วก็มีห้องน้ำของพี่ม่อน ใหญ่สะใจไหม ม่อน happy มาก แล้วก็ห้องน้ำสำรอง อันที่สอง อันนี้พ่อ DIY เอง แทแดน แล้วก็มีคอนโดของพี่ม่อน ใช่ไหมจ๊ะ หยุมกันจนเป็นรูหมดแล้วเนี่ย นี่เพิ่งถอยมานะเนี่ย หยุมกันเละเทะหมดแล้ว ส่วนนี่ก็มีที่ลับเล็บแมว โกโก้ไว้ฟินนะ ไหนโกโก้สาธิตหน่อย ไปทำยังไงไป จึ๊บ ทำให้พี่ๆดูหน่อย ถูยังไง อ่ะ เออ นี่แหละ เป็นไง โอ้ เป็นนักสาธิตที่ดีมาก เยี่ยมมากลูก มันฟินแหละเนาะ อ้าว แล้วก็อันนี้ตัวเด็ดเลยนี่ ม่อนถูกใจสิ่งนี้มาก โอ้ โกโก้ก็โดนใจเนี่ย เนอะ มาดิ โชว์เขาหน่อยลูก <laughs> โอเค โอเค พอแล้ว พอแล้วครับ แล้วก็มีรางบอล รางบอล แล้วก็มีที่นอนสุดที่รักของโกโก้ ทูดุน ใช่ไหม สุดรักเลยนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งตรงนู้นหัวมุมพี่นอน พี่ม่อนชอบนอนบนหัวผม แล้วก็ไม่ทำได้ไง แล้วก็มีถ้วยอาหารแบบคู่ แล้วก็ถ้วยน้ำ แค่นั้นแหละ
วันๆโกโก้ก็ happy แล้วนะ ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะ เออ ใช่แหละ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
ทุกอย่างที่บอกมามีอยู่ในตะกร้าแล้วนะครับ จิ้มที่ตะกร้าได้เลย โอเคนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย